ช่อง เมเมลนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำโทนนะคะ แบบที่เขานะคะ ทำแล้วแบบเขาคิดว่าสวยนะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นนะคะเขาก็จะใช้แอป ibis Paint นะคะ กดเข้าไปเลย รอ แล้วก็รอเลยค่ะ รอ อุ้ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่า แกลเลอรี่ของฉันค่ะ มันอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดรูปบวกค่ะ เสร็จแล้วก็ กดตรงดาวเข้ารูปภาพเลยค่ะ นี่เป็นโทนที่เขาทำไว้นะคะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพนะคะ เขาจะเอาเป็นรูปนี้นะ แบบนะ รอค่ะ จากนั้นนะคะ กดยกเลิกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ ปรับตรงนี้เลยค่ะ ปรับให้ปากกามันอ่อนลงมาประมาณ สามสิบเจ็ด ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็เลือกมาเป็นสีขาวค่ะ หรือว่าสีโทนที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ทาลงไปบนรูปภาพค่ะ เสร็จแล้วกดที่รูปแปรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ฟิลเตอร์ค่ะ เสร็จแล้วเลือกไปในหมวดเบลอนะคะ แล้วก็เลื่อนแล้วก็ไปเจอคำว่า Up Effect แล้ว Up Shop แล้วนะคะ กดค่ะ ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มนะคะ กดติ๊กถูกค่ะ ถ้าอยากได้โทนที่ชัดกว่านี้ก็กดอีกรอบแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดกากบาทค่ะ แล้วก็ทาซ้ำไปอีกรอบนึงนะคะ สามารถทาซ้ำไปหลายรอบได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะใส่แก้มให้น้องด้วยนะคะ ในการที่เขาจะไปเลือกสีนะคะ เขาจะเอาสีนี้นะ ให้ทุกคนทาลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกในการกดที่ลูกศรตรงนี้นะคะ กดที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ กดบันทึก พี เอ็น จี เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้แล้วค่ะ สวยไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ